สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับ วันนี้ใส่กับดักปลาไว้ครับ เป็นกับดักแบบตู้ไม้ครับ เป็นเขาเอิ้นว่าจั่นครับ จั่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลุ้นครับ ได้จั่นมาสองหลังครับ ก็เลยเอามาใส่หนอง หนองนี่แหละครับ หนองปลาผือหลาย ลองเบิ่งว่ามันสิถืกบ่นะครับ วันนี้มากับหลาน ครับ หลานคือเก่าครับ นะครับ บรรยากาศมาสวยแล้วครับ ไปลุ้นนำกันครับ เป็นจั่นไม้ครับ จั่นไม้ จั่นไม้ได้มาสองหลังครับ น้ากับพ่อเฮ็ดให้ ก็เลยเอามาใส่ลองเบิ่ง มันเฮ็ดยากครับจั่นเนี่ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลุ้นนำกัน หนองธรรมชาตินี่แหละครับ สิถืกบ่ครับ ลุยปลาอีกแล้วครับ มีตมอีกแล้ว <coughs> เพราะช่วงนี้ปลามันสิหาไข่อะครับ ผมคิดว่าสิมีปลาเข้าอยู่ครับ บ่ได้ใส่เบ็ด หาเหยื่อยากครับ นี่ครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ จั่นใส่ไว้สองหลัง เพราะว่ามีสองหลัง <laughs> เอามาใส่ลองเบิ่งครับ มันสิเข้าบ่ นะครับ พาพี่น้องลุยนำน้ำนี่แหละครับ มื้อนี้ บรรยากาศ เขาเอิ้นว่ามันเป็นหนองธรรมชาติครับ หนองแบบว่าบ่ได้ปรับปรุง พาลุยน้ำจักหน่อยเด้อครับ โอ้ย ปลา ลูกปลาหลายครับ ลูกปลาหยังมันตัวใสๆ นี่ปลากัดบ่เตะ น้องนี่ เออ นี่ครับ ใส่จั่นไว้นี่ โอ้ บ่ลั่นครับหลังนี่ มีมุ้งมาอยู่เฉยเลยวะ อันนี้บ่ลั่นครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกหลังต่อไปครับ นี่ครับ จั่นใหม่ หลังนี้เงียบ โอ้ ปลา เดี๋ยวหาเหยื่อได้ก่อนครับ เดี๋ยวสิมาใส่เบ็ดให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง เพราะว่าเหยื่อบ่มีครับ ก็เลยบ่ได้มาใส่เบ็ด ก็เลยเอาจั่นมาใส่ จั่นใส่ไว้ ย่างยากจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นป่า เป็นป่า เขาเจ้าก็ใส่อยู่เด้ครับ เขาเจ้าใส่ลอบใส่หยังอยู่ นี่ครับ ผมสิเบิ่งลอบเขาเจ้าเพิ่นใส่ไว้ ลอบนี่ครับ โอ้ เลิกเลิกเลิก นี่ครับ เขาเจ้าใส่ลอบดักทางไว้หั่น นี่เป็นคลองน้ำมานี่ มานี่ มานี่ เจ้าใส่ เพิ่นก็สิใส่จั่นครับ สองหลัง โอ้ย ยากยากครับ เออ อ้อมเพิ่นไปหุ่นกันทางพุ่นจังบ่เลิก เออ ลุ้นนำกันครับ หลังสุดท้าย สิได้ปลาฝากพี่น้องบ่เนี่ย โอ้ย หลังนั้นลั่นนะครับ มันสิอยู่บ่ล่ะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับ แล้วเป็นหยังคู่หลังต้องมีแมงมุมมาเฝ้านะ นี่ครับ แมงมุมเฝ้าอีกแล้ว นี่ครับ ลั่นแล้วครับหลังนี่ คือบ่มีเสียงปลาดิ้นเลยวะ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ มันลั่น นี่ครับ มันก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ใส่จั่น ลั่นแล้ว แต่ว่าต้องลุ้นกันครับ เตยถือกล้องไว้ อาไปเบิ่งกัน โอ้ ดิ้นครับ ดิ้น ดิ้น ดิ้นเต้ย เอาเบิ่งปลาหยัง นี่พี่น้องมันกันนะ โอ้ เห็นบ่ครับ อยู่ใน มันสิบ่เห็น เดี๋ยวผมสิยกไปให้เบิ่งข้างนอก เป็นปลา ปลาค่อครับ ปลาค่อ นี่ครับ <laughs> ตู้ เขาเอิ้นตู้ปลาครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งเทิงๆเลย หนักครับ หนัก หนักแฮง เป็นปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ครับ หนักตึงๆเลย มาเบิ่งใส่บาดที่นี่ เทให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเทให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ย นี่ครับ เบิ่งนำกัน <laughs> นี่ สุดยอดปะครับ โอ้ย นี่แหละครับ เข้าจั่นแล้ว งามครับ ตัวใหญ่แฮงครับเนี่ย เนี่ยครับ โอ้ย หมานแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวเตยจับโซ่กันนะ อย่าลงน้ำแล้วยกโซ่กันนะ <laughs> เอาไป เอาให้มันได้ นี่ครับ โอ้ยครับ ปลาตัวงามเลยครับเนี่ย โอเคครับ ได้ละ โอ้ย หมานอยู่ครับ สองหลังเด็ดตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดวิธีการใส่จั่นให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่ามันลั่นจั่งใดจั่งถืก เดี๋ยวผมสิห่างให้เบิ่งครับ กลไกของจั่นครับ ว่ามันจั่งใดมันจั่งลั่นของหั้น เดี๋ยวสิห่างให้พี่น้องเบิ่งครับ เนี่ยครับ จั่นมันก็สิเป็นกล่อง กล่องไม้จั่งซี้ล่ะครับ ตัวนี้ก็เป็นสลัก เป็นเชือก เชือกยึดไว้ ยึดไว้ให้มันตึงๆครับ ปลามัน ยามมันเข้าไปมันสิไปตำเชือกครับ มันสิไปตำเชือก มันสิไปหาหม่องไข่ครับ มันก็สิไปตำเชือก ตำเชือกมันก็สิ อันนี้มันก็สิลั่นครับ นี่ครับ ไม้เฮาก็เอาตัวนี้ ไม้สีหนักๆเนี่ยครับ นี่ถ่วงไว้ จั่งมันสิลั่น มันก็สิปิดทางปลาออกครับ นี่ปลาก็ออกบ่ได้ เดี๋ยวผมสิห่างให้เบิ่งครับ ว่ามันลั่นจั่งใดเนี่ยครับ ตัวนี้ ตัวนี้เอางัดจั่งซี้นะครับ ยกขึ้น เดี๋ยวห่างพี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเอามาถ่ายใกล้ๆ เบิ่งวิธีการห่าง นี่ครับ เอาตัวนี้มาเกี่ยวกับตัวนี้ไว้ เขาเอิ้นว่าจั่งใดวะ ให้มันเป็นสลักไว้ เนี่ยครับ สลักประมาณนี้ ให้มันลั่นง่ายๆก็ลงอีก นี่ครับ ตัวนี้ก็ล็อกตัวนี้ ตัวนี้เอามากัดไว้นี่ ยามปลามันเข้าไปจั่งซี้ครับ ปลามันเข้าไป มันสิมาสะกิดตัวนี้ครับ เพราะว่าเชือกที่เขาตึงไว้มันตึงกัน หางมันหรือว่ามันลอยมาตำ มันก็สิลั่นสิครับ นี่ครับ ติดเรียบร้อยเลย นี่ครับ แหละครับ วิธีการ เป็นวิธีการห่างครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งว่า นี่ครับ กับดักปลา นี่ครับ ผลงานเฮา เช้านี้ ลองเฮ็ดมาใส่เบิ่งครับ หมานครับ นี่ครับ ปลาค่อ ส่วนใหญ่ปลาค่อเข้าดีครับ ปลาดุกก็เข้าคือกันครับ ส่วนใหญ่มันสิเข้ามาหาวางไข่ครับ เฮาก็เฮ็ดหม่องดีๆครับ เดี๋ยวสรุปผลงานกันครับ บัดที่นี้ เฮ้ยครับ โชว์ผลงานครับ นี่ มื้อนี้ครับ หากินแบบบ้านๆ ก็เอาจั่นมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นการหาอยู่หากินอีกแบบหนึ่ง เขาเอิ้นว่าจั่นดักปลาครับ โดยกล่องไม้นี่แหละครับ เพิ่งเฮ็ดมาสดๆร้อนๆครับ เลยเอามาลองครับ ถืกอยู่ครับ แต่ว่ามันขนยากครับ มันหนัก สองหลังก็พอแล้วครับ พอได้อยู่ได้กิน หาแบบว่า เป็นวิธีการหากินแบบอีกแบบหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ก็ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อรับชมคลิปให้เร็วขึ้นครับ สำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ